เอาละค่ะทุกคนมาค่ะ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการต้มเอ่อ เอ่อเห็ดชาก้าเป็นทำเป็นชาดื่มให้ทุกคนดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เห็ดชาก้าที่ขวัญตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็ใส่ไว้ในโถไว้เก็บเก็บแห้งนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปต้มเป็นชาเนาะก็ล้างให้สะอาดอีกทีหนึ่งนะคะ ขวัญก็จะใช้ตอนหนึ่งหม้อประมาณนี้นะคะ น้ำประมาณนี้ Can you point the camera over here? หม้อประมาณนี้นะคะ ขวัญก็ต้มน้ำให้เดือดรอไว้แล้ว แล้วก็ขวัญก็จะใช้ชาก้าประมาณสักสองท่อนนะคะ แล้วแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็กะกะเอานะคะ ก็ประมาณนี้สองสามท่อนก็ได้ถ้ามันท่อนเล็กเนาะ แล้วก็ขวัญจะล้างให้สะอาดก่อน ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเอาไปลงในหม้อต้มที่น้ำเดือดแล้วนะคะ อ้าว แล้วเราก็มาใส่ในหม้อต้มนะคะ ใส่ลงไปเลย Can you come closer over here? นี่หม้อก็น้ำเดือดแล้วก็ใส่ ตัวเห็ดลงไปเลย แล้วเราก็จะขวัญก็จะลดไฟลงนะคะ ตอนนี้ขวัญก็จะลดไฟลงนะคะ ให้มันเดือด น้อยลงนิดนึง ก็คือเราก็ค่อยๆต้มไปนะคะ สักประมาณแล้วแต่ว่าความเข้มของเห็ดใครอยากจะได้แบบว่าเข้มมากๆก็ต้มสักประมาณสัก เอ่อ เกือบสิบนาทีเนาะ แต่ขวัญจะ ต้มสักประมาณห้านาทีหกนาทีนะคะ เพราะว่าขวัญจะ เอ่อให้มันสีมันอ่อนๆหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นขวัญก็จะใส่ฮันนี่กับซินนามอนเข้าไปเนาะ อันนี้เราก็จะต้มทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำก็เดือดไปสักพักหนึ่งแล้วนะ ขวัญก็จะพยายามตักเอา ที่มันเป็นฟองออกนะคะ ตอนนี้ชาก็เริ่มสีเข้มแล้วเนาะ ขวัญจะไม่ให้เข้มมากไปกว่านี้ละ ก็จะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็จะปิดไฟนะคะ นี่มันก็จะได้สีเข้มประมาณนี้ หลังจากนั้นนะคะ ขวัญก็จะกรอง ชาแล้วก็เอาตัวเห็ดออกนะคะ แล้วก็จะใส่ซินนามอนเข้าไปเนาะ นี่เราก็จะได้สีชาประมาณนี้นะคะ รสชาติอร่อยมากถ้าใส่ฮันนี่กับซินนามอนเข้าไปค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวขวัญจะตัก เดี๋ยวขวัญจะตักเอาตัวเห็ดออกก่อนนะคะ ตัวเห็ดเราสามารถใช้เอาเก็บใส่ตู้เย็นไว้เอาไปต้มครั้งต่อไปได้นะคะ ต้มได้ประมาณ สองสาม ครั้งเลยนะคะทุกคน ความเข้มมันก็จะลดลงไปหน่อยนึง แต่ว่ามันก็ยังมีความเข้มของ ของชาอยู่ตัวชาอยู่เนาะ อันนี้ขวัญก็จะปิดไฟแล้วก็จะกรองน้ำ ก่อนนะคะ กรองลงใน ภาชนะอะไรก็ได้ที่เราเตรียมไว้ที่มันสามารถ ใช้กับน้ำร้อนได้เนาะ ขวัญก็จะใช้ตัวนี้ ชามตัวนี้ ใช้ตัวนี้กรองนะคะ หรือถ้าใครมีตะแกรงที่มันตาถี่ๆหน่อยก็ใช้ตะแกรงตัวนั้นได้นะคะ ขวัญก็จะกรอง เอากากมันออกก่อนเนาะ หลังจากนั้นนะคะทุกคน ขวัญก็จะเอา ตัวชาใส่กลับลงไปในหม้อเหมือนเดิม ล้างหม้อให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอาชาที่เรากรองแล้วใส่กลับเข้าไป เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ ขวัญก็จะใช้ ซินนามอน ใส่เข้าไปนะคะ ถ้ามันเป็นฟองนะคะ กรองเอาตักเอาฟองมันออกนะคะ ตัวชามันจะได้น่ากินเนาะ โอเค now I need cinnamon นี่นะคะ ตัวที่ขวัญใช้ทำโอเฮียบอกจะเป็น ground cinnamon ground cinnamon can you say that?
Ground cinnamon.
Ground cinnamon <laughs> นี่นะคะ มันจะทำให้ชาหอมขึ้นนะคะ อันนี้นี่ก็คือแล้วแต่ความเข้มว่าใครชอบเข้มชอบอ่อนชอบประมาณไหนก็กะกะใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ Can you come closer to the tea that I got here? มันก็จะประมาณครึ่งหม้อขวัญก็จะใช้ซินนามอนอยู่ประมาณสักครึ่งช้อนชา อันนี้น่าจะประมาณ อันนี้ประมาณนี้หนึ่งหนึ่งช้อนชานะคะ ถ้าไม่ชอบเข้มมาก ถ้าไม่ชอบกลิ่นซินนามอนแรงมากก็ประมาณนี้ได้นะคะ แล้วแต่กะกะเอาเนาะ ขวัญก็จะเอาโรยลงไปนะคะ คนให้มันเข้ากับตัวชานะคะ มันก็จะได้กลิ่นหอมของซินนามอนนะคะทุกคน หอมมาก อ่า พอน้ำเดือดอีกนิดนึงขวัญก็จะปิดไฟนะคะ แป๊บเดียวนะคะ อันนี้ต้มไม่นานพอเอาซินนามอนใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาชาใส่แก้ว you want one also Bob?
Yes.
โอเค I need honey เอาละค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักชาใส่แก้วนะคะ ก่อนที่เราจะดื่มเนาะ Is that enough for you? Okay. รับประกันความหอมและก็อร่อยทุกคน อันนี้กินดื่มแก้หวัดแก้ไอแก้อะไรได้หมดเลยนะคะ ประโยชน์มากมายเลยค่ะ เห็ดชาก้า แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะดื่ม ขวัญก็จะใส่น้ำผึ้งเข้าไปนิดนึง อันนี้ความหวานแล้วแต่ใครจะชอบนะคะ ก็น้ำผึ้ง ที่หาได้ตาม ร้านค้านะคะ หรือไม่ก็ตามโลโก้ที่มีขายตามใกล้ๆบ้านเรานะคะ ตัวนี้เนาะ โอเค อันนี้ขวัญก็จะหยอดน้ำผึ้งลงไปนิดนึง อย่าใส่มากนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลขึ้น ให้มันได้รสหอมของน้ำผึ้งนิดนึงก็พอละ ไม่ต้องเยอะมาก โอเค หลังจากนั้นก็คนแล้วก็ดื่มได้ โอเค นี่ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็จะได้ ชาจากเห็ดชาก้าดื่มเป็นยาแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะ ทุกวันเนาะ อืม หอมมากๆค่ะ ได้แล้วค่ะชา <laughs> โอเคคัด